สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พามาดูการตัดรองทรงกันนะครับ วันนี้เป็นการขึ้นทรงด้วยฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็อยากให้น้องๆนักเรียนสังเกตดูเวลาผมขึ้นทรงด้วยฟันรอง หลังใบหูลูกค้านะครับ ผมจะตะแคงแบตเตอรี่ให้กินแค่ครึ่งใบนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันกินสูงเกินไป นะครับ น้องๆนักเรียนช่างตัดผมที่กำลังฝึกเรียนนะครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ไถเต็มใบหรือว่าไถตรงขึ้นไปเลย มันก็จะทำให้ด้านข้างมันสูงเกินไปนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้ด้านข้างมันไม่สูงมาก เราตะแคงให้กินแค่ครึ่งใบแบบนี้นะครับ ตะแคงแล้วมันก็จะกินแค่ขอบผมนะครับ อันนี้ก็ฝากน้องๆนักเรียนช่างตัดผมด้วยก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่เราขึ้นทรงด้วยฟันรองเสร็จมันก็จะเป็นขอบแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาไล่เก็บขอบผมให้มันเชื่อมกันนะครับ โดยการใช้หวีใหญ่นะครับ ยกขึ้นแล้วก็ค่อยๆเล็มปลายผมนะครับ ให้มันดูกลมกลืนให้มันดูเนียนที่สุดนะครับ ขอบผมแล้วก็กันไปในตัวเลยนะครับ ทั้งขอบผมด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตรงท้ายทอยหรือว่าตรงข้างหลังใบหูก็เหมือนกันนะครับ เรากันเพื่อให้มันเป็นกรอบเป็นทรงหรือว่าเป็นไกด์ไลน์ในการที่เราดูทรงในการเราเก็บงานมันจะได้ง่ายนะครับ ตรงท้ายทอยก็เหมือนกันนะครับ เวลาเราเก็บขอบผมนะครับ ผมก็จะไล่เก็บผมด้านบนไปในตัวเลยนะครับ เป็นการใช้หวียกขึ้นแล้วก็ค่อยๆเล็มปลายผมลงไปนะครับ มันจะได้ดูกลมกลืนดูกระชับขึ้นนะครับ เวลาเราซอยผมเราจะไม่ต้องซอยมากนะครับ เพราะว่าเราใช้แบตเตอรี่ในการยกซอยไปในตัว ยกขึ้นแล้วก็เล็มปลาย นะครับทุกทรงทุกหัวผมก็จะใช้วิธีการแบบนี้หมดนะครับ เพราะว่าผมลูกค้าผมผู้ชายมันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่อยู่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ barber ที่มาตัดผมกันนะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะ ผมปานกลางไม่ยาวมากไม่สั้นมากนะครับ เวลาเราทำงานก็จะง่ายนะ ด้านหลังใบหูด้านขวาแล้วก็กันให้เป็นกรอบเป็นทรงเหมือนด้านซ้ายนะครับ ถ้าเราสังเกตได้ดีนะครับ ขอบผมด้านขวาเห็นไหมครับ เวลาเราใช้หวีไล่เก็บ มันจะดูเป็นคลื่นนะครับ เพราะว่าผมลูกค้าจะเด้ง จะไม่ได้กอดลงนะครับ มันจะทำให้เราเก็บขอบผมให้มันเนียนได้ยาก ดังนั้นน้องๆต้องเข้าใจลักษณะ เส้นผมของลูกค้าด้วยนะครับ ว่าถ้าผมที่เด้งแบบนี้ทำยังไง มันถึงจะดูกลมกลืนนะครับ ง่ายๆเราก็ค่อยไล่เก็บแบบนี้ ยกหวีขึ้นเล็มปลายผม ยกหวีขึ้นเล็มปลายผมให้มัน นวลให้มันเนียนที่สุดนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บงานกันโดยใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ในการมาไล่เก็บตรงขมับตรงจรหลังใบหูหรือว่าท้ายทอยนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ไถขึ้นไปสูงนะครับ ผมจะไถเฉพาะตรงจรหรือตรงขมับเข้าไป แล้วก็สะบัดข้อมือไม่ให้มันกินสูงนะครับ ก็อยู่ประมาณเหนือใบหูลูกค้านิดหน่อยนะครับ ท้ายทอยก็เหมือนกันนะครับ ไถแล้วก็สะบัดเนี่ยฮะ ไถแล้วก็สะบัด เวลาเราเก็บงานนะครับ เราจะไม่ได้เก็บไล่สูงเหมือนตอนเราขึ้นทรงนะครับ เราแค่เก็บ ขอบผมนะครับ หรือว่าตรงขมับตรงจรให้มันสั้นให้มันขาวแค่นั้นเองนะครับ แค่นี้ท้ายทอยก็จะดู กลมกลืนดูเนียนขึ้นนิดหน่อยนะครับ สังเกตดูว่าเราตะแคงนะ ไม่ว่าเราจะขึ้นทรงหรือว่าเก็บงานนะครับ การเก็บด้านหลังใบหูลูกค้าผมจะตะแคงทุกครั้งเพื่อไม่ให้มันกินสูงนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะโยกคันโยกไปด้านหลังนะครับ เพื่อจะให้ เก็บขอบผมด้านบนให้มันเชื่อมกันนะครับ มันก็จะช่วยให้เราลดเวลาในการใช้หวีเก็บงานได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราปรับคันโยกไปนะความยาวมันจะยาวกว่าปกตินะครับ เราก็แค่ไล่ขอบผมด้านบนให้มันเชื่อมกัน ไถแล้วก็สะบัดนะครับ เวลาเราใช้หวีมาช่วยเก็บงาน มันก็จะทำให้นวลให้เนียนเร็วขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้หวีเล็กในการมาไล่ขอบผมนะครับ ให้มันเชื่อมกันนะครับ โดยการใช้หวีเล็กกด แล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนไล่เก็บ กดแล้วก็ง้างหวีออกมานิดนึงนะครับ ง้างปลายหวีออกมานิดนึง แล้วเราก็ไถเป็นแถวๆนะครับ ทำวนไปจนกว่ามันเนียนมันนวล ตรงท้ายทอยนะครับ เราต้องเก็บให้มันเนียนหรือว่าให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับ น้องๆนักเรียนช่างตัดผมบางท่านนะครับ ก็อาจจะเก็บตรงท้ายทอยไม่สวยหรือว่าไม่เนียนเท่าไหร่ นะครับ ก็อยากให้ดูแล้วก็ลอง อ่านำเอา ไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางหวี การวางแบตเตอรี่การไล่เก็บนะครับนะครับ พยายามดูแล้วก็สังเกตนะครับ ตรงไหนที่เราไม่ถนัดตรงไหนที่เราไม่เก่งเราก็ดูเยอะๆแล้วก็ฝึกตามนะครับ ทำบ่อยๆแล้วก็เกิดความชำนาญเอง อย่างหลังใบหูด้านขวาของลูกค้าเห็นไหมครับ การวางหวีการไล่เก็บเป็นแถวๆนะครับ เก็บยังไงให้มันดูง่ายไม่ให้มันสะดุดนะครับ เก็บขอบผมให้มันเนียนให้มันดูกลมกลืนนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะทำตรงนี้ไม่ถนัดนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับ พยายามฝึกตาม พยายามดูแล้วก็ สังเกตเอานะครับ สำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผม นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาซอยผมด้านบนกันนะครับ สำหรับหัวนี้นะครับ ผมลูกค้าก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็จะเล็มแค่ปลายผมนะครับ ให้มันดู จัดทรงง่ายนะครับ ซอยสั้นนิดนึงแล้วก็ซอยบางนะครับ อันนี้ก็ ต้องถามลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ว่าแต่ละคนก็ เอาความสั้นความยาวไม่เท่ากันนะครับ เราต้องสอบถามเพื่อให้เกิดความแน่ใจ ผมก็จะเล็มแค่ปลายผมนิดเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา ซอยด้านบนนะครับ โดยจับเป็นช่อๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เล็มปลายผมที่มันยาวเกินไปออกนะครับ นะฮะ เริ่มจากแถวกลางนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาไล่ด้านข้างนะครับ จับเป็นช่อๆนะครับ เอาตรง กลางที่เราตัดไปแล้วเป็นไกด์ไลน์นะครับ สำหรับการซอยผมด้านบนนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าผมลูกค้ายาวแค่ไหน แล้วก็ลูกค้าต้องการเอาออกมากน้อยแค่ไหน อ่ะ อยู่ที่การพูดคุยกันนะฮะ ผมก็จะมาหวีเช็คดู เสร็จแล้วก็จะมาเก็บ อ่า ตรงขอบผมที่มันล้นออกมา ที่มันยาวเกินไปนะครับ โดยการยกขึ้นแล้วก็เล็มปลายผมนะครับ ด้านหลังท้ายทอยก็เหมือนกันนะครับ เราแทบจะไม่ต้องซอยอะไรมากมายเลย เพราะว่า อ่า ก่อนหน้านั้นเราใช้แบตเตอรี่ในการไล่เก็บปลายผมลงไป มันก็จะดูสั้นดูกระชับอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรามาเช็คดูนะครับ ตรงไหนที่มัน อ่า ยาวหรือว่ามันไม่เท่ากัน เราก็เก็บก็ไล่ตัดให้มันดูเท่ากัน ให้มันดูกลมกลืนแค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาซอยบางนะครับ โดยการยกขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่า ใช้กรรไกรซอยตรงปลายผมนะครับ ผมจะไม่ได้ซอย อ่า ที่โคนผมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปซอยย้ำจนเกินไป ซอยครั้งสองครั้งนะครับ แล้วเราก็หวี แล้วก็เช็คดูแค่นั้นเองนะครับ อ่า ตรงไหนที่มันยังดูหนาหรือว่าดูหวีแล้วไม่เข้าทรง เราก็ อ่า ไล่ซอยผมอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มันดูกระชับ ให้มันดูกลมกลืนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเป่าทำความสะอาด เอาเศษผมออก แล้วก็เช็คดูนะครับว่ามัน อ่า เซ็ตง่ายไหม มันเข้าทรงหรือเปล่า แค่นี้เองนะครับ สำหรับการซอยผมด้านบนง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่จะจบงานนะครับ ผมก็จะมาเก็บรายละเอียดนะครับ มากันขอบมาเก็บ อ่า ตรงจรตรงขอบผมให้มันนวลให้มันเนียนที่สุดนะครับ เป็นการเช็ครายละเอียดนะครับ บางท่านก็อาจจะจบงานได้ แค่นี้ก็จบงานได้นะครับ แต่สำหรับผมก็จะ อ่า ให้เวลาในการ อ่า เช็คงานให้ลูกค้าหน่อยนะครับ ถ้ามันสวยหรือว่ามันดูกลมกลืนเราก็ผ่านนะครับ ตรงไหนที่มันยังดู อ่า เป็นคลื่นหรือว่ายังดูหนาดูไม่เนียนไม่นวลเท่าไหร่ก็เก็บก็แต่งให้มันดูสวยดูเนียนดูนวลแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ไปเก็บอะไรมากมายนะครับ เป็นการ อ่า เช็คดูจุดไหนที่เราคิดว่ามันยังไม่เนียนเราก็เก็บก็แต่งนะครับ อันนี้ก็ฝากน้องๆนักเรียนช่างตัดผมด้วยก็แล้วกันนะครับ นะ ขอบผมนะครับ บางท่านก็อาจจะไม่ชอบให้เราใช้ใบมีดในการกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าแต่ละคนด้วยนะครับ อ่า เนี่ยตรงท้ายทอยเห็นไหมครับ ตรงไหนที่มันยังดูหนานะครับ ผมก็จะไล่เก็บนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับสำหรับแต่ละคลิปที่ผมทำออกมานะครับ ก็อยากจะบอกทุกๆท่านว่าผมเองก็ไม่ใช่อาจารย์สอนตัดผมนะครับ ก็เป็นแค่ช่างคนหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันเทคนิคนะครับ เผื่อว่าน้องๆจะได้นำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกันนะครับ ถ้าเราดูแล้วดูท้ายทอยก็จะดูนวลดู กลมกลืนดูสวยนะครับ ดู slope ขึ้นดูทุยนะครับ เป็นการทำงานที่ สวยตามลักษณะศีรษะลูกค้าก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าหัวแต่ละคนนะครับ มันไม่ได้สวยเหมือนกันทุกคนนะครับ บางท่านก็อาจจะ มีหัวที่สวย หัวที่กลม บางท่านก็อาจจะหัวไม่สวยเส้นผมก็เหมือนกัน บางท่านก็อาจจะตัดง่าย บางท่านก็อาจจะตัดยาก เก็บงานยาก เพราะว่าด้วยลักษณะเส้นผมที่แข็งกระด้าง และผมที่ ชี้ที่กลางนะครับ เราก็ต้องเข้าใจลักษณะ เส้นผมลักษณะศีรษะลูกค้าด้วยนะครับ ประสบการณ์จะสอนให้เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ น้องๆนักเรียนช่างตัดผมก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้หวีใหญ่นะครับ ในการมา ช่วยเก็บขอบผมด้านบนอีกรอบนึงนะครับ เป็นการเช็คงานดูนะครับ ค่อยๆไล่เก็บ นะครับ ยกเผินๆนะครับ เก็บปลายผมให้มันดูเนียนดูนวลที่สุดนะครับ นะครับ หลังจากที่ตัดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ